Tate no yuusha ประกาศสร้างภาค 2 แล้ว และที่มันน่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ เขานั้นประกาศสร้างซีซั่น 3 ด้วยเช่นกัน
The shadow is the light 一人だけのために投げ打った自分の価値だって I will never change.
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซนนั่นเองนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวสารวงการอนิเมะ ข่าวสารวงการอนิเมะในวันนี้ก็คือการกลับมาของผู้กล้าโล่ผักกาดชายผู้ที่มีชีวิตอนาถนะครับจากการหลงเชื่อใจ และเมื่ออนิเมะเรื่องนี้เนี่ยได้จบไปนะครับก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีใครนั้นออกมาชี้แจงอะไรเกี่ยวกับภาค 2 แต่แล้วในวันที่ 1 กันยายน ปี 2019 นี้นั้นนะครับก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในงานคันชิโรเอ็กโปว่า Tate no yuusha นั้นกำลังอยู่ในการผลิตซีซั่น 2 และ 3 ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะครับเพราะทางกาโดกาวะนั้นได้ออกมาบอกว่าผลกำไรไตรมาสที่ 1 นั้น เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากแพลตฟอร์มของการสตรีมมิ่งของคันชิโร่นะครับ และก็มาจากการเดินทางของนาโอฟูมิเช่นกัน ซึ่งปัจจัยหลักๆของอนิเมะเรื่องนี้นะครับที่ทำให้มันได้ไปต่อ ก็เพราะว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนั้นนะครับทำกำไรได้ดีนั่นเอง แล้วก็ยังมีพวกแผ่น Blu-ray แล้วก็ figure อีกหลาย ๆ อย่างนะครับมารวมกันทำให้อนิเมะเรื่องนี้นั้นได้ไปต่อ แต่ถ้าเอาจริง ๆ นะครับ การที่อนิเมะมันดังขนาดนี้เนี่ยพี่แกนั้นก็คงจะไม่ปล่อยให้มันเสียของไปฟรีๆเฉย ๆ นั่นแหละ และในส่วนของการกำหนดฉายภาคต่อนั้นนะครับก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมามากนัก ในวันที่ประกาศเนี่ยบอกออกมาได้คร่าวๆแค่ว่าอาจจะมาปี 2020 หรือหลังจากนั้น และบางทีเนี่ยก็อาจจะมีการโยกย้ายสตูดิโอด้วยเช่นกัน และสิ่งที่เรารู้ได้ตอนนี้นั้นนะครับก็มีเพียงแค่ภาพตัวอย่างที่ประกาศออกมาว่าจะเริ่มเนื้อเรื่องจาก light novel เล่มที่ 6 มังงะเล่มที่ 12 และจะทำภาค 3 ด้วยเท่านั้นเอง แต่ผมว่าแค่นี้เนี่ยก็น่าจะทำให้หลาย ๆ คนที่กำลังถามหาและก็โหยหาภาคต่อของเรื่องนี้ ได้หายคิดถึงกันไม่มากก็น้อยแล้วล่ะนะ และถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอะไรมากกว่านี้นะครับผมนั้นก็จะรีบนำมารายงานให้ทุกท่านนั้น ได้ทราบก่อนใครอย่างแน่นอน แล้วก็วันนี้ก็คงจะมีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักป่ารักซากุระบ๊ายบายจุ๊บๆ